สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ท่านอยู่ใน map Livetopia เช่นเคย ทาง Livetopia เขาอัปเดตบ้านมาใหม่นะงั้นเราก็ไปดูกันค่ะว่าข้างในจะสวยงามขนาดไหน และจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ไปชมค่ะ แต่ก่อนอื่นท่านขอขี่เรือไปหลังนู้นก่อนนะคะ ถอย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 เอ๊ะเอ๊ะ อะไรของท่านเนี่ย แล้วก็ไปตรงไปเลย นี่จะเป็นบ้านหลังนี้นะคะ โอเคแล้วก็กระโดดลงจากเรือ โอ้ โหบ้านค่อนข้างสวยเลยนะคะเหมือนปราสาทเจ้าหญิงเลย มีชิงช้าด้วยเนาะ มันเกร่งไปไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะ งั้นเราก็เข้ามาดูอุ๊ยขนาดประตูยังน่ารักเลยอะ เนาะน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย เข้ามาในตัวบ้านนะคะ จะมีแจกันดอกไม้อะไรอย่างนี้เนาะอุ้ยขนาดโซฟา ยังน่ารักเลยนะคะ เนาะน่ารักมากๆเลย กระจกยังน่ารักเลยที่ธันชอบบ้านหลังนี้นะคะ เพราะมันมีแต่สีชมพูค่ะ ซึ่งธันเป็นคนชอบสีชมพูแบบมากๆนะคะ มีขนาดโต๊ะกินข้าวยังเป็นสีชมพูเลยนะคะอ๋อห้องครัวน่ารักมากเลย มีดอกไม้ด้วยนะคะ โอเคโอ้น่ารักมากๆเลย มีแจกันดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตู้เก็บอาหารนะคะ กระทะตะหลิวอะไรอย่างนี้นะคะ จานอะไรอย่างนี้อุ้ย ถือจานได้ด้วยโอ้ เลิศนะคะ เอาจานวางได้ไหม วางจานได้ไหมเอ่ย วางไม่ได้นะคะ มีที่ทำขนมเตาอบอะไรอย่างนี้ ที่วางของอะไรอย่างนี้นะคะ เนาะก็อุ๊ย เดี๋ยวกลับไปก่อนกลับไปก่อน ท่านจะเดินเข้ามาในห้องนี้ ห้องนี้น่ารักมากเลยค่ะ มีโต๊ะเป็นแมวด้วยเนาะ แล้วก็มีทีวีนะคะ you can stop this คืออะไร แฮกเกอร์แน่เลยนะคะ มาตรงนี้ค่ะ เป็นห้องนอนค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่น่ารักมาก มีชั้นวางรองเท้าด้วยค่ะ เนาะ โอเค มีห้องแต่งหน้าสำหรับสาวๆพวกเราด้วยนะคะ เอ้ยสาวๆอย่างเราด้วยเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาห้องนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนอีกแล้ว you can stop this อีกแล้ว โอ๊ยทำไมมีเยอะจังนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมีน้องเพนกวินด้วยเนาะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่สามารถเข้าไปแอบได้ อุ้ยไม่เอาไม่เอา ออกดีกว่านะคะเตียงนอน นี่มันจะเป็นห้องน้ำค่ะ ใช่ด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ เนาะ เรามาตรงนี้ค่ะ เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้ก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะ แต่ก็สวยมากเลยค่ะ โอเค ก็มีที่วางคอลเลกชันนะคะ ที่ล้างมือนะคะ ที่ไว้ของอะไรอย่างนี้ มีชั้นวางของข้างบนด้วย ถามก่อนว่าจะเอายังไง จะเอาของยังไง <laughs> นะคะ มีเป็นรูปดอกไม้อะไรอย่างนี้น่ารักนะอุ๊ย อันนี้คืออะไรอะทุกคน อันนี้คืออะไรอะเขาให้ทำตามนี้หรือเปล่า อ๋อ โอเค ทันเข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นไป จื้อ แล้วก็ลงมา อ๋อ นะคะ ลงมา แล้วก็จึ๊บจึ๊บนะคะ แล้วก็ขึ้น ขึ้น เอาลงนิดนึง แล้วก็ปึ๊บ เอ้า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวฉันต้องไปลองหาดูนะคะ ห้องน้ำเนาะ โอเค เราจะต้องไปหาความลับนะคะ ว่าจะมีอะไร เอ๊ะ ว่าแต่ ใช่ห้องตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหมคะทุกคน มันเหมือนจะเป็นรูปเรือ รูปปลา รูปน้ำนะคะ แล้วก็รูปคน งั้นเราก็กลับไปกันค่ะ ท่านจำได้แล้วนะ อุ้ยมีแคคตัสด้วย นะคะ โอเค มาตรงนี้ วิ่งไปเลยนะคะ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  นะคะ มาตรงนี้ มา ถึงเวลาของเราแล้วค่ะ เราจะต้องมาตรงนี้ก่อนนะคะ ตึ๊บตึ๊บ หนึ่งนะคะ โอ้ มีกุญแจด้วยทุกคน เอ๊ะ หรือว่าเขาให้เอาไปทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ท่านทำเสร็จแล้วเหรอ ลองกลับไปก่อนนะคะ เอ๊ะ มันมีประตูด้วยเหรอ ใช่ใช่ใช่ อ๋อ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ หรือว่าเรายืนอยู่ตรงกลางเฉยๆ <laughs> เรายืนอยู่ตรงกลางเฉยๆ ทางนั้นกระโดดนี้ได้ไหม อ้าว ไม่ได้ อ๋อ ห้ามโดนอุปสรรคเลยค่ะ ไม่งั้นเราก็จะตกลงมาที่เดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ตรงกลางนั่นแหละค่ะ ดีแล้ว พยายามอย่าไปโดนตัวอย่างอื่นนะคะ ไม่งั้นเราจะกลับไปที่เดิม ตึ๊ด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  เย้ อ่ะ กล่องของขวัญ อ่ะ อุ๊ย เราได้ขึ้นมาบนสุดแล้ว เก็บกล่องของขวัญซะเลย ได้เป็นอันนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็กลับไปรีวิวชั้น อ๋อ อันนี้คือชั้น2แล้ว งั้นก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย